เมนูซีฟู้ดคล้ายๆกุ้งแช่น้ำปลาแต่เรียกว่าเป็นกุ้งแซ่บซีฟู้ดมากกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดของพี่จะแตกต่างมันจะออกนัวๆไม่เหมือนของที่อื่น เริ่มต้นที่ 30 บาทต่ำสุดนะครับผมแล้วก็ไปเกือบสูงสุดเนี่ยก็คือ 250 พี่ให้ปริมาณที่เยอะนะถ้าเทียบกับร้านอื่นครับผมราคาไม่แพง โอ้ยก็หลายถุงเหมือนกันนะครับเกือบพันอ่ะเจ้าหนึ่งอ่ะสั่งเป็นมาผ่านแอปมาครับผมหลายๆถุงใช่ครับผม ชื่ออู๋ครับร้านน้ำลายสอเรวดี 44 ครับ ตอนแรกอะครับก็คือย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วยังไม่รู้จะทำอะไรแล้วเลยคิดว่าขายยำมาคนอยู่คนเดียวทำได้ง่ายกว่าก็อย่างที่บอกที่มาขายคนเดียวไม่มีคนช่วยตอนแรกก็เลยง่ายเตรียมของไม่เยอะอะไรเงี้ยครับผม ก็จะลองไปชิมร้านนู้นร้านนี้นะครับผมแล้วก็มาปรับเอาว่าคนแถวนี้ชอบรสชาติแบบไหนอะไรเงี้ยครับผมโอ้ยตอนแรกขายก็ตอนแรกที่ขายคือขายไม่ได้เลยตอนแรกๆอะผมค่อยๆมาดีขึ้นเรื่อยๆครับผมตอนแรกก็ขายตรงนู้นค่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆเพราะว่าเขาไม่ให้เช่าที่เอาที่คืนแล้วก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับผมแต่ขายในซอยนี้แหละครับตั้งแต่เริ่มแรกพี่ขายมาประมาณ10 กว่าปีแล้วอะครับ ตอนแรกก็คือเหมือนที่บอกพี่ชอบไปกินตรงนู้นตรงนี้ใช่ไหมครับก็เลยคิดว่าชิมตรงนั้นตรงนี้เราก็มาทำมาลองทำเองแล้วก็ให้เพื่อนๆชิมว่ามันใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับผมแรกๆก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ 5-6 โลครับผมแต่พอมีคนมาช่วยรีวิวอะไรเงี้ยมันก็เพิ่มขึ้นเป็น10 โล 20 โลครับพี่ให้ปริมาณที่เยอะนะถ้าเทียบกับร้านอื่นครับผมราคาไม่แพง ที่ร้านจะมีสองอย่างเนาะมีเป็นยำมะม่วงยำผลไม้แล้วก็จะเป็นเมนูซีฟู้ดที่คล้ายกุ้งคล้ายๆกุ้งแช่น้ำปลาแต่เรียกว่าเป็นกุ้งแซ่บซีฟู้ดมากกว่าของพี่ถ้าเป็นยำพวกยำมะม่วงยำผลไม้เนี่ยพี่ก็จะไม่ได้ใส่ผงชูรสนะครับผมแล้วก็จะออกหวานๆเปรี้ยวๆน้ำจิ้มซีฟู้ดของพี่จะแตกต่างมันจะออกนัวๆไม่เหมือนของที่อื่นตอนนี้ดีมากเลยนะครับตั้งแต่มาน้องๆมารีวิวให้เนี่ยครับคนก็จะเยอะขึ้น ที่ร้านจะมี 2 ราคานะครับ ธรรมดา 65 บาทจะได้ 5-6 ตัว แล้วแต่ขนาดกุ้ง แล้วก็100จะได้ 7-9 ตัว แต่ขนาดกุ้งเหมือนกัน เริ่มต้นที่ 30 บาทต่ำสุดนะครับผม แล้วก็ไปเกือบ สูงสุดเนี่ยก็คือ 250 ครับผม เพราะมีปูก็แล้วแต่ขนาดบางวันตัวเล็กตัวใหญ่จะราคาไม่เท่ากัน ใช่ครับผมโอ้ยก็หลายถุงเหมือนกันนะครับ เกือบพันอ่ะ เจ้าหนึ่งอ่ะ สั่งเป็นมาผ่านแอปมาครับผม หลายๆถุง ใช่ครับผม ยังไงก็ขอฝากร้านน้ำลายสอเรวดี 44 ด้วยนะครับ ร้านหยุดทุกวันพุธกับวันอาทิตย์นะครับผม ร้านเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0853444555 ครับผม ลองมาทานดูนะครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรานะครับผม พอจะสู้กับเจ้าอื่นได้มั่งไหมครับผม ครับ